มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เสนอ โครงการการรักษาคุณค่าลายผ้าล้านนา สู่การเพิ่มมูลค่าด้วยทุนทางวัฒนธรรม เมืองลองเป็นชุมชนโบราณ เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดแพร่ เมืองลองในอดีตเป็นเมืองของชาวไทยยวน หรือชาวไทยโยนก เนื่องจากเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญเมืองหนึ่งทางทิศใต้ของอาณาจักรล้านนา ชาวไทยยวนเป็นกลุ่มชนที่มีศิลปะวัฒนธรรมที่งดงาม โดยเฉพาะวัฒนธรรมการแต่งกาย ไทยยวนมีเทคนิคและศิลปะในการทอผ้าในรูปแบบของตนเอง ผ้าจกเมืองลอง ผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดแพร่ เป็นผ้าทอที่มีความโดดเด่นด้วยลวดลายและสีสันที่ละเอียดงดงาม มีความแข็งแรงทนทาน สร้างลวดลายด้วยการจก ทำให้ลายที่ได้มีความสลับซับซ้อนมาก นำมาต่อกับซิ่น ผ้าซิ่นที่ต่อเชิงด้วยผ้าทอตีนจกนี้จะเรียกว่าซิ่นตีนจก ปัจจุบันที่บ้านนางประนอมทาแปง ศิลปินแห่งชาติบ้านนามน ตำบลหัวทุ่ง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ นอกจากเป็นแหล่งผลิตผ้าจกเมืองลองแล้ว ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ผ้าจกเมืองลอง และการย้อมสีธรรมชาติ ซึ่งมีการส่งเสริมให้ประชาชนและเยาวชน ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ถึงวิธีการต่างๆ ตั้งแต่กระบวนการปั่นฝ้าย สร้างเส้นฝ้าย ย้อมสีและทอผ้า และเป็นการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย
ผ้าจกเมืองลองแห่งนี้นะคะ ก็จัดทำขึ้น คือวัตถุประสงค์คือพระพันปีหลวงหลวงท่านทรงส่งเสริมค่ะ เริ่มแรกๆ แม่เป็นคนหัดทอผ้าจากป้า ทางพระเจ้าอยู่หัวหรือพระราชินีท่านจะต้องมาแจกธงลูกเสือชาวบ้าน พอดีแม่ทอผ้าจกอยู่ มีใจอยากอยากเอาผ้าที่ตัวเองทออะค่ะ ถวายท่าน ก็เป็นผ้าจกลายโบราณดั้งเดิมของอำเภอลองจังหวัดแพร่นี่แหละค่ะ ที่ทอเป็นแบบโบราณเลยค่ะ ชื่อลายขอกุญแจ มันก็จะมีโค้งๆเหมือนเหมือนเหมือนลูกกุญแจที่ไปคล้องประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นขอขอค่ะ ก็ชื่อลายขอกุญแจ พอได้ถวายท่านท่านท่านเห็นผ้าที่เราถวาย ท่านบอกว่าสวยมาก เป็นของเมืองแพร่เองเหรอ ใครเป็นคนสอน ชอบทำไหม จะส่งลายสวยๆมาให้ ค่ะ แล้วก็จำได้จนถึงวันนี้ พอได้สักสิบห้าวัน ท่านก็ให้ทางสำนักราชเลขาของท่านนะคะ นำผ้าที่เราถวายมาตามหาเจ้าของ ท่านจะทรงส่งเสริมให้ทอกันเยอะๆค่ะ ท่านก็ให้เงินทางผู้ใหญ่บ้านไว้ ว่าให้จัดตั้งกลุ่มทอผ้านะ ทีนี้ท่านมาแปรพระราชฐานที่พระตำหนักภูพิง พอพอท่านมาอาเสด็จมา ท่านก็จะมีกลุ่มศิลปาชีพพิเศษของท่าน ที่ท่านส่งเสริมอะค่ะ ก็นำไปนั่งทอนั่งทำงานกันอยู่ที่ในพระตำหนักภูพิง แล้วพอเรากลับมาท่านก็จะย้ำบอกว่ากลับไปต้องไปสอนชาวบ้านนะ ค่ะ เราก็เลยตั้งปณิธานไว้ ว่าเราจะต้องมาถ่ายทอด เพราะเราได้ได้ความรู้จาก ในในในวังมาแล้ว เราก็ตั้งใจว่าจะมา ก็เลยมาเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ผ้าจกเมืองลองแห่งนี้ค่ะ เพื่อถ่ายทอดความรู้ที่เรามีอยู่
ทั้งนี้เป็นที่กล่าวขานกันมานานในเรื่องความยากของการทอผ้าจกเมืองลอง เพราะต้องอาศัยความใจเย็น มีสมาธิ มีความอดทน ความละเอียดอ่อน ประณีต กว่าจะผูกลายให้สวยงามได้แต่ละผืน ผู้ทอต้องผ่านการฝึกฝนอย่างมาก จึงจะทอสำเร็จเป็นผ้าตีนจกที่งดงาม
ผ้าของอำเภอลองนี่นะคะ เป็นผ้าของชาติพันธุ์ไทยยวนโยนกค่ะ เขาจะทอใช้ทอใส่กันในวันสำคัญ อย่างงานบุญงานไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะนั่งจก ผ้าลวดลายสวยๆ ใส่ไปอวดกัน ลวดลายหมู่นี้ที่ทำขึ้นมา ก็จะมาจากธรรมชาติที่เรามองเห็น ค่ะ อย่างเช่นใบผักแว่นที่เราเอามากินกับน้ำพริก เราก็เอามาทอเป็นลายใบผักแว่น ค่ะ ทั้งมีเครือแล้วก็ไม่มีเครือ ค่ะ ก็จินตนาการลวดลายออกมา เช่นลายนก ลายหงส์ ลายตัวบุ้ง ตัวหนอน ลายมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลายผักที่เรามากิน อย่างผักกูด ผักกูดนี่มันจะเป็นขอเป็นโค้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จินตนาการมาทอเป็นลวดลายผ้า ของเราค่ะ
ลวดลายผ้าจกเมืองลองสามารถจัดได้สองกลุ่มใหญ่ได้แก่ ลายหลักและลายประกอบ ลายหลักของผ้าจกเมืองลองมีสองลักษณะ คือ หนึ่ง ลักษณะลายดอกจะมีลายที่เป็นลวดลายโบราณ สิบสอง ลาย คือลายนกคู่กินน้ำร่วมต้น ลายสำเภาลอยน้ำ ลายนกแยงเงา ลายขามดแดง ลายขากำปุง ลายจันแปดกลีบ ลายขอผักกูด สอง ลักษณะลวดลายหลักที่เป็นลายต่อเนื่อง คือลายใบผักแว่น ลายแมงโปงเลน ลายโคมช่อน้อยตุงชัย ลายเครือกาบหมาก ลายประกอบผ้าจกเมืองลองเป็นลายขนาดเล็กๆ แต่ถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ผ้าตีนจกมีความสมบูรณ์ มีอยู่หลายลาย ซึ่งสามารถจำแนกตามลักษณะของลวดลายได้ดังนี้ ลักษณะลวดลายประกอบที่ได้รับแนวคิดรูปแบบจากพืช ได้รับแนวคิดรูปแบบจากสัตว์ ได้รับแนวคิดรูปแบบจากรูปทรงเลขาคณิต ได้รับแนวคิดรูปแบบจากสัตว์ผสมรูปทรงเลขาคณิต
ค่ะ ลวดลายบางลายก็จะมีความเชื่ออย่างลายนกคุ้ม ก็จะปกปักรักษาคุ้มครองเนี่ยค่ะ ลายสำเภาลอยน้ำ สำเภาหรือหางสะเปา คนโบราณเขาบอกว่า จะพาเราไปขึ้นสวรรค์ พาเราไปหาพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ ก็จะเล่าต่อๆกันมา แต่ผ้าจกทุกผืนของที่นี่ก็จะมีหางสะเปา หรือหางสำเภา ค่ะ ของลวดลายผ้า
เดิมทีนั้นการทอผ้าจกนิยมทอกันเพียงไม่กี่ลาย ในผ้าจกหนึ่งผืนนั้นจะมีลายอย่างมากไม่เกินสี่ลาย ซึ่งมองเห็นได้ชัดเจนว่าลายไหนเป็นลายหลัก ลายไหนเป็นลายประกอบ แล้วจึงนำไปประกอบให้เข้ากับตัวซิ่นและหัวซิ่น
ผ้าซิ่นของชาติพันธุ์ไทยยวนโยนกนี่นะคะ ก็จะมีตีนซิ่น แล้วก็ตัวซิ่น แล้วก็หัวซิ่นค่ะ เปรียบเหมือนคนเราเหมือนกัน
ผ้าตีนจกไทยยวนเมืองลอง นิยมใช้เส้นใยฝ้ายและไหมสีเหลืองเป็นสีหลักในการตกแต่งลวดลาย จะต้องเว้นจังหวะลวดลายไม่ให้ถี่แน่นจนเกินไป และนิยมจกลวดลายเฉพาะส่วนครึ่งบนของตีนซิ่น โดยเว้นพื้นสีแดง ที่สำคัญ เชิงพื้นสีแดงของผ้าตีนจกจะต้องสัมพันธ์กับสีแดงของหัวซิ่น จึงจะนับได้ว่าเป็นซิ่นตีนจกที่สวยงาม ครบองค์ประกอบที่ถูกต้องตามแบบแผนโบราณ
อย่างอันนี้เขาเรียกซิ่นตาเล่มใช่ไหมคะ อันนี้เรียกซิ่นตาหมู่ ตาหมู่ก็คือจะมีสีต่างๆเป็นหมู่ๆกันค่ะ อันนี้เขาเรียกซิ่นตาตอบ
ผ้าจกเมืองลองถือเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาติ การทอผ้าซิ่นตีนจกเมืองลองเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและสวยงามเป็นเอกลักษณ์
ผ้าจกของชาติพันธุ์ไทยยวนโยนก มันเป็นผ้าที่สวยสดงดงาม และก็อ่อนช้อย ต้องช่วยกันส่งเสริม ช่วยกันทอ ช่วยกันใช้ แล้วมันก็จะได้อยู่กับเราตลอดไปนะคะ เก็บไว้เพราะใจรัก เพื่อตระหนักกลัวสูญสิ้น ฝีมือในแผ่นดิน เป็นทรัพย์สินแห่งภูมิปัญญาค่ะ
ปัจจุบันผ้าจกเมืองลองได้มีการพัฒนารูปแบบมากขึ้น เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ที่หลากหลาย การปรับใช้ผ้าจกเมืองลองในสมัยใหม่ เป็นการรักษาและพัฒนาวัฒนธรรมโบราณ ให้ยังคงมีความสำคัญในสังคมปัจจุบัน ผ้าจกเมืองลองยังคงสะท้อนความสวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมอันงดงาม